ขบวนรถเที่ยวขึ้นเที่ยวต่อไปนะคะ เป็นขบวนรถ ธรรมดาขบวนที่ 407 นะคะ รับส่งผู้โดยสารจากสถานีนครสวรรค์ ไปทางสถานีเชียงใหม่ค่ะ โอ้ยมาแล้วว่ะ มี111ลูกเราไหม ตกใจ รอหลีกขบวน 202 นะคะ เขาว่าหลีกประจำเลยที่นี่
โปรดทราบที่นี่สถานีพิจิตรที่นี่สถานีพิจิตรท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงจากสถานี
อันนี้คือขบวนในฝันเราเลยนะทุกคน เราอยากไปเชียงใหม่ด้วยขบวนนี้มากทุกคน ดูหวีดมีหวีดน้องด้วยนะ แล้วก็ขบวนรถเที่ยวขึ้นเที่ยวต่อไป เอ้ยเที่ยวล่องเที่ยวต่อไปนะคะ จะเป็นขบวนรถ ธรรมดาขบวนที่ 202 ค่ะ เพราะว่าหลีกที่นี่เป็นประจำเลยนะคะทุกคน มาครั้งที่แล้วคันนี้ก็หลีก ทำโดยรถจากอันต้อมค่ะ 4307ไวมาก จำได้เปล่า
โปรดทราบที่นี่สถานีพิจิตรที่นี่สถานีพิจิตรผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีพิจิตรเชิญลงที่ ครับ
คันนี้ก็จะไปแล้วนะทุกคนแล้วเราก็ไปแล้ว ทำโดยรถจากอันต้มนะคะ 4307 นะคะทุกคน